แล้วครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะผมนี่อยู่เกม Minecraft กับ Minecraft Attack on Titan นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาต่อกันเลยหลังจากคราวที่แล้วที่ผมได้ร่างไททันของตัวเองไปนะครับที่เออเราจัดการกับไททันไปใช่ไหมเนี่ยผมแล้วก็ได้ร่างไททันของตัวเองมานะครับนี่ไงเห็นนะเห็นนะนี่ไงนะผมคือร่างไททันของผมเองนะครับก็มาดูกันก่อนนะครับว่าร่างไททันของผมเป็นยังไงนะครับก็ผมสีน้ำตาลเนาะนะครับแล้วก็ตาที่เปลี่ยนจากเออน่าจะเป็นสีสีดำมั้งน่าจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็ฟันแม่งห่างขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับก็เป็นกรามเออเนาะอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้มันมืดแล้วเหรอ <laughs> นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสร้างบ้านต่อให้เสร็จนะครับผมแล้วก็มาสอนฆ่าไททันนะครับฆ่าไอ้พวกสี่เมตรวิปริตแล้วก็สิบห้าเมตรนะผมเพราะว่ามีบางคนขอมาว่าสร้างใครฆ่ายังไงให้ไวๆเนี่ยผมเพราะว่าเขาไม่ได้ดูคลิปเก่าไงโอเคเนี่ยผมก็เออจัดให้ดีกว่านะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาสอนฆ่าไททันกันดีกว่านะฮะก็แม่งอยู่เยอะมากเนี่ยขอไปสำรวจกันเว้ยเออเนี่ยมันน่าจะอยู่เยอะเว้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะมีเยอะแค่ไหนนะครับเพราะว่ามันผ่านไปประมาณคืนนึงแล้วนะครับผมก็เออ รู้สึกสิบห้าเมตรมัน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 เยอะพอได้อะทุกคนเออเยอะปะวะเออเยอะโอเคอยู่แล้วเดี๋ยวขอนอนก่อนละกันนะครับเดี๋ยวตื่นเช้ามานะครับเรามาลองฆ่าไททันพวกนี้กันเลยนะครับซึ่งผมเตรียมมีดมาแบบ ไม่อยากจะพูดว่า <laughs> โคตรจะเยอะทุกคนเนี่ยผมก็นอนก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็พอเราฆ่าไททันเสร็จผมก็ตัดไม้ทำบ้านต่อนะฮะจะทำเป็นฐานทัพเออสำหรับหลบซ่อนนะครับสำหรับไอ้ที่ไททันไม่ทำร้ายเราเนี่ยผมโอเคนะครับอย่างแรกเลยคือการเตรียมมีดก่อนนะผมนี่อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ใครดูคลิปนี้อยู่นะครับฝากนิดนึงนะเว้ยคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับข้างล่างเลยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวผมก็ใครมาใหม่นะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะฮะโอเคนะครับตัวแรกเลยดีกว่านะครับคือไททันวิปริตนะครับตัวนี้นะครับมันสูงประมาณเท่าไหร่วะ <laughs> สูงประมาณเจ็ดเมตรได้อะไรราวๆนี้นะครับวิธีการฆ่าง่ายๆมากเลยนะครับโดยการฮุกสลิงเว้ยไปตรงไปตรงนี้ตรงขาของมันนะมันจะล็อกคอนะแล้วผมก็กดโยกไปอย่างนี้นะครับ <laughs> เป็นการฆ่าที่ง่ายมากนะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจไม่ได้ดูเนาะคลิปเก่าใช่ปะนะครับเดี๋ยววันนี้สอนฆ่าเต็มๆเลยนะครับเอาง่ายๆคือฮุกสลิงซ้ายขวาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่างนี้นะฮะเรียบร้อยก็นี่ไงเรียบร้อยนะครับเป็นการฆ่าที่โคตรโอ้โหดิดิดิเอ็งเอ็งไม่เกี่ยวเอ็งไม่เกี่ยว <laughs> โอเคนะครับต่อไปมันมาพอดีเลยนะครับก็คือไททันสี่เมตรนะครับตัวอย่างเล็กมากเลยนะครับก็สูงสูงกว่าเรานิดนึงได้ปะไหนเลยอืมผมว่านี่มันไม่น่าใช่สี่เมตรอะ <laughs> เราสูงอย่างมากก็ได้สองเมตรป่ะ <laughs> แต่ตัวมันสูงกว่าเรานิดเดียวเองเลยดูดิเออนะครับก็ เขาน่าจะทำเล็กเกินไปนะเว้ยมันน่าจะประมาณสามเมตรนะครับแต่ก็นั่นแหละสี่เมตรนะหรือไม่แน่ตัวตัวเราก็บิ๊กเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับเรียบร้อยนะครับก็เหมือนเดิมอะค่าไอ้วิปริตเอ้ยค่าสี่เมตรเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะครับคือฮุกสลิงไปตรงขาแล้วก็โยกโยกสลิงเข้าไปหามันนะครับง่ายๆอย่างนี้เนาะแล้วผมโอเคอึ๊บไปดิอู้ดิดิดิดูเฮ้ยไม่แรงไม่แรงพอถ้าเรา <laughs> ถ้าเราไม่แรงพอมันก็อย่างนั้นเนี่ยผมก็คือเออเราจะฟันไม่โดนนะผมโอเคลืมบอกไปนะฮะเวลาที่เราเออจะฟันมันนะผมให้คลิกขวาอย่างนี้นะครับที่ดาบอย่างนี้จึ้มอย่างนี้นะครับให้ค้างไว้นะครับเป็นการที่เราจะฟันดาบนะครับโอเค mod นี้มีการปามีดดาบด้วยนะเว้ยดูดินี่นะครับกดตัว C ในการปามีดนะครับส่วนใครที่อยากเล่นเนี่ยผมก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับอยู่ข้างล่างเลยนะครับใน description เนาะเดี๋ยวผมโอเคอย่ามายุ่งดีนายโอเควันนี้เราจะสร้างบ้านเนี่ยอ่ะนะครับต่อไปนะครับไปถึงไอ้ส่วนไททันสิบห้าเมตรนะครับอยู่ไหนวะฮัลโหลสิบห้าเมตรอยู่นู่นนี่แหละเอ้ยสิบห้าเมตรฮัลโหลอุ้ยมันเป็นฝูงเลยวะเฮ้ยโอ้ยทำไมวันนี้มันชุกชุมจริงเอ้ยสิบห้าเมตรมันเยอะมากโอ้โหไม่แค่สิบห้าเมตรมันเยอะเอ้ย เอาตัวนู้นก่อนตัวนู้นก่อนเออเก็บทีละตัวเก็บทีละตัว นี่เราเรียบร้อยนะฮะ หึเยอะอีกอ่ะเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ต่อตัวนี้ต่อโอเค นะครับข้างเดียวข้างเดียวได้ปะโอเค <laughs> ข้างเดียวก็ได้โอ้โหเอ้ยเดี๋ยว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 เอาเอาจะเอาปะล่ะนี่นี่ไงฟันคอไปนะครับต่อไปต่อไปฮุกก่อนฮุกก่อนนี่ไงฮุกตะคอนี่ไงข้างเดียวไม่ตายเหรอวะแสดงว่าแรงไม่พอไหนดูดิโอเคมีเหลือเป็นกระตักกระตัก <laughs> โอ้เดี๋ยวดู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 โอ้ยอย่าบอกนะว่ามันพังแล้วเหรอโอเคเท้ายังไม่พังเราล่วงโคตรเจ็บเลยอืม หืมตัวนี้ดีกว่านะครับผมก็เป็นเอ่อวิเอ่อสี่เมตรไม่ใช่วิปริต <laughs> หน้าตามันอย่างคล้ายกันเอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยมาทีละตัวเลยเหรออึ๊บนี่แล้วโอ้ยสุดยอดนะครับก็มันจะได้เนื้อไททัน drop มานะครับก็เนื้อไททันนะฮะก็เอาไปแลกของนะครับต้องทำไอ้ที่แลกของก่อนนะครับจาก mod Custom เอ็น พี ซี นะครับใครก็ไปดูคลิปสอนได้นะครับก็อยู่ใน YouTube นะฮะอยู่ใน YouTube บอกเยอะแยะเลยนะครับไม่ต้องกันมาถามกันด้วยว่าสร้างร่างไททันยังไงนะครับผมก็ใช้ mod Custom เอ็น พี ซี สร้างนะครับวิธีการสร้างไปอยู่ดูใน YouTube นะฮะมันมีบอกหมดเลยเว้ยเออพวกนายไม่ยอมหากันเองนะครับโอเคต่อไปนะฮะผมขอทำการฆ่าตัวนี้ก่อน เดี๋ยวส่วนไอ้นี่เก็บไว้ <laughs> เมื่อกี้ไอ้ไอ้สิบห้าเมตรแม่งมาโดนโดนดาบแทนโอ้โหนายนี่รักเพื่อนมากเลยนะนายเนี่ยเออนี่ครับนี่เรื่องนี้ไททันเท่าไหร่หรอวะเดี๋ยวเราเอากลับไปไปแลกที่เมืองใหญ่อะไหนประมาณสิบเก้าชิ้นนะครับก็แลกได้หนึ่งถึงหนึ่งอะเออไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมอืมนะครับโอเคต่อไปเนี่ยผมเราไปสอนอ่าค่าไททันสิบห้าเมตรนะครับง่ายๆเลยนะครับเราต้อง ฮุกก่อนไหมฮุกไปข้างหนึ่งข้างใดข้างหนึ่งนะผมอย่างนี้นะครับแล้วต่อไปเนี่ยผมก็ฮุกไว้ที่พื้นอย่างนี้นะแล้วก็กดโยกไปเว้ยนี่เรียบร้อยนะครับฆ่าได้ทุกตัวเว้ยเป็นวิธีการฆ่าที่ง่ายที่สุดแล้วนะฮะเฮ้ยสลิงบั๊กหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเกือบบั๊กเกือบบั๊กเว้ยอืม นะครับเวลาการที่เราจะเอ่อฮุกสลิงไปนะครับระวังโคตรๆนะเว้ยบางทีถ้ามันฮุกไปบนฟ้าเนี่ยมันจะบั๊กนะครับมันจะทำการสลิงมันพังอะไรประมาณนั้นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผิด เฮ้ยฮุกข้างเดียวฆ่าได้นี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวขอลองวิธีใหม่ดูดิถ้าเราฮุกข้างเดียวฆ่าได้ปะ <laughs> เอาว่ะเอ้ยสงสัยมานานแล้วเว้ยเฮ้ยถ้าเราฮุกข้างเดียวนี่มันโอเค ผมว่าเนี่ยสิบห้าเมตรเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวเฮ้ยเพิ่งค้นพบวิธีใหม่แล้วเอ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เอ้ยโอเคเอาดีๆนะครับผมก็คือฮุกข้างเดียวมันก็ฆ่าได้แล้วหรือเปล่าไหนขอดูดิ <laughs> ฮุกข้างเดียวฆ่าได้ยัดเคแต่มันต้องฮุกสองข้างโอเคทุกตัวเลยโอ้โหอย่างงี้มัน easy easy มากๆเลยนะฮะเดี๋ยวขอฮุกก่อนไหมเอาวิธีใหม่ที่เร็วที่สุดดีฮุกข้างเดียวอ่ะโอ้ ถึงว่าสิทำไมมันแรงๆเออนี่ครับก็เป็นวิธีที่ดีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็นะครับฮุกข้างเดียวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะจึ๊บไปดีตรงคอนี่ครับอือฮึเอาตัวนี้เอาไหนฮัลโหล it's me นี่ <laughs> แม่งบินไปเลยเมื่อกี้ โอเคตรงนู้นเหลือประมาณกี่ตัวเอ้ยเหลือประมาณสามตัวรู้สึกสิบห้าเมตรจะหมดฝูงแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะฮุกไปตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเวลาเราจะฆ่าจะได้เป็น combo combo โอ้โหเฮ้เรียบร้อยตัวโอเคเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งตัวนี้เอาปะเออไม่โดนไม่โดนอู้ดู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 เออเราดำน้ำแล้วก็นี่ฆ่าไหนได้เฮ้ยนี่แล้วเรียบร้อยนะครับขอไปเก็บเนื้อไททันก่อนนะฮะ ซึ่งนะครับไอ้สลิงเนี่ยไม่จำเป็นนะเว้ยต้องฆ่าเฉพาะไททันนะเว้ยฆ่า Ender Dragon ก็ได้นะเว้ยเคยลองมาแล้ว <laughs> เคยเห็นว่าบินตาม Ender Dragon นะครับถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปนะฮะก็กดไปดูได้นะครับในซีรีส์ Attack on Titan นะครับไปดูคลิปเก่านะเว้ยเออ <laughs> ฆ่า Ender Dragon ได้ด้วยนะเว้ยสำหรับสลิงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่โคตรแรงอยู่นะครับผมโอเคนะฮะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นแป๊บๆอะเดี๋ยวขอฆ่ามันให้หมดกันเว้ยขอเคลียร์พื้นที่หมู่บ้านก่อนจะทำอ่าบ้านใหม่ดีๆเนี่ยนะครับไม่งั้นเราจะโดนมันกระทืบไม่รู้ตัวถึงจะไม่ค่อยแรงก็เหอะแต่ถ้ามันเอาจริงๆมันก็แรงอยู่นะโอเคนี่เท่าไหร่วะโอ้โหเลยสองตัววะเดินนี่หลั่นล้าเลยนะนาย <laughs> หลั่นล้าโอ้ดูดูดูโอ้โหไม่แรงพอนี่ไงเอออู้เออเออเออเอาดิฮัลโหลอิสปีโปะไปดีเรียบร้อยนะฮะอืม มานะครับผมต่อไปนะครับทำการตัดไม้ก่อนนะครับเอ่ออุปกรณ์เรามีพอปะวะไม่น่าจะมีพอเนาะขอเก็บไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกันนะผมแล้วก็ไปตัดไม้นิดนึงนะครับทำบ้านนะเว้ยเอ่อรู้สึกว่าหินเรามีเยอะปะเอาหินมีอยู่นะครับผมก็ไม่ แทบจะไม่มีอะไรเอ้ยมี iron โอ้โหเราขน iron มาขนาดนี้เลยเหรอวะผมเพิ่งเห็นเนี่ยไม่ได้เล่นนานไง <laughs> เพิ่งเห็นว่าเราเราขน iron มาเยอะมากนะผมโอเคครับเป็นที่ขุดอันนึงแล้วก็เป็นขวานอันนึงนะครับส่วนมีดนะครับก็เอามาสักสองอันนะฮะเออเก็บไว้เผื่อไว้เว้ยเผื่อแม่งอยู่ดีๆก็โดนหลอยดากเนี่ย <laughs> จะได้จัดการมันได้ทันนะครับเดี๋ยวผมทำการเลาะเลาะหินตรงนี้ก่อนไหมรู้สึกว่าเราต้องเพิ่มขยายขยายพื้นที่บ้านนิดนึงนะครับเพราะว่า มันเล็กเกินไปเออเล็กเกินไปวะมันมันมันอยู่นี่ด้วยแหละเออมันอยู่ต่ำกว่าไอ้ตรงเนี้ยเออผมโคตรกลัวเลยเว้ยบางทีมันอาจจะโดดโดดเข้าบ้านแล้วก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะครับซึ่งข้างบนผมก็ยังไม่ได้ปิดเดี๋ยวผมขอขุดหินนิดนึงแล้วกันนะผมให้มันแบบเออเท่าๆกันอะไรประมาณนี้เนาะนะฮะ เดี๋ยวอันนี้เอาลงอีกสักบล็อกแล้วกันนะครับผมโอเคมีถ่านเรียบร้อยเดี๋ยวเอาถ่านมาใช้เป็นฟืนนี่นะครับเอามาเป็นทอสได้ดีโคตรๆเยี่ยมๆมากๆ <laughs> เดี๋ยวนะแร่เราเราอยากได้ของใหม่วะรู้สึกว่าเกาะผมนะครับหาเกาะได้ไหมเออเราต้องทำเกาะครับเกาะด้วยเอ้ยลืมไปเรามี iron เยอะแยะนี่หว่าเดี๋ยวครับเกาะนะครับผมก็กันไว้นิดนึง <laughs> เผื่อมีตัวอะไรมาตีนะครับแล้วก็ครับหมวกนะครับผมนี่ใส่ประมาณนี้นะครับตอนนี้นะครับ full set เลยว่ะเออเป็นอะไรที่โคตรแจ่มนะครับผมส่วนอันนี้นะครับบอกเลยว่านะครับแลกของมาแลกมาจากไอ้นี่ spawn ไอ้ตรงในเมืองเว้ยมันไม่สามารถเออรู้สึกก็ enchant ได้อะเออแต่มันต้องใช้เวลานานหน่อยเว้ยนะครับก็มันจะช่วยอะไรนิดนึงก็คือนะครับเวลาเราตกตกมาเนี่ยมันร่วงมันตายยากเว้ยมันถึกอะไรมาเนี่ยเออนะครับจะพูดไปนะครับตอนนี้ขอขุดดีๆก่อนไม้เอ้ยลืมไปตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อนเดี๋ยวต้องใช้ไม้ อืม ซึ่งนะครับตอนนี้ เราอยู่ในป่านี่ใช่ปะเออไอไอป่าดงดิบอย่างเงี้ยนะครับมาก็เป็นไม้ประมาณนี้นะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่วะผมอยากกลับไปตรงนู้นเนี่ย ไปตรงนู้นไม้น่าจะโอเคกว่าเว้ยชอบไม้อย่างนี้มากสุดแล้วนะครับเป็นไม้ที่ basic แน่เว้ยเออเป็นไม้ที่อยู่กับทุกคนมาตั้งแต่สมัยไหน <laughs> สมัยก่อนๆอ่ะเวอร์ชันก่อนๆคือไม้นี้มันเป็นไม้ที่นี่สุดแล้วปะเออนะครับก่อนที่มันจะมีไม้หลากสีนะครับก็ไม้นี้ถ้าใครเคยเล่นตั้งแต่เวอร์ชันแบบกลางๆอ่ะหนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้าอันเวอร์ชันก่อนนะไว้ที่คนเก่าสร้างเนี่ยนะครับไม้อันนี้ก็เป็นเออเป็นแบบที่ว่า basic สุดอะเอออะไรประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้ไม้ขาวนะครับปล่อยมันไปไม่อยากใช้ไม้ขาวเท่าไหร่ถึงเอามาเป็นฟืนได้ก็เหอะแต่แต่เราก็ไม่ใช้อะเออนะครับผม โอเคเดี๋ยวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขุดไม้ไปก่อนนะฮะเอาแอปเปิลมาอันนึงเออแต่เราก็มีแอปเปิลทองเนี่ยดูดิ ขนมาอย่างเยอะเลยถือถือว่าอยู่ได้นานอยู่อ่ะเอออะไรประมาณนี้นะครับไอ้ตรงนี้เอ่อต่ออย่างมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราขุดเออเออแล้วดีกว่า <laughs> โอเคเฮ้ยเรามีสลิงเป็นสิ่งที่ดีสลิงไม่ไปไหนก็ได้สุดยอดมากปะล่ะดูดิเออเมื่อกี้เรานี่เอ่อฮุกสลิงมาเลยเป็นเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีนะเว้ยอย่าลืมหามาใช้กัน <laughs> ขายของเลย โอเคได้เท่าไหร่แล้ววะขอดูก่อนนะประมาณสามสิบนะครับผมก็ขุดอีกไม่น่าจะพอ ขออีกสักประมาณ เจ็ดแปด ต้นอะไรประมาณเนี้ย ไม่งั้นเราจะอยู่ไม่ได้ <laughs> ต้องใช้เวลาทำกับดักไททันนะครับส่วนหมูตรงนู้นนะครับปล่อยมันไปก่อน โอเคตอนนี้รู้สึกว่าเออ <laughs> มันมืดแล้วโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับมีทอสวะโอเคเรามีทอสอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำพยายามปักได้ไหมเออตอนนี้นี่ไม่กลัวศัตรูหน้าไหนนะฮะขนาดไททันเราจัดการหมดไงแต่กลัวอย่างเดียว creeper <laughs> creeper ระเบิดนี่ชิบหายแน่นอนนะครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับต้องระวังตัวนิดนึงเอ่อมาสู่โลก Minecraft นี่ครับก็โคตรระวังตัวใครไม่เคยเล่น Minecraft นี่ก็ระวังไอ้ตัวเขียวๆไว้ที่เขียวๆแล้วมัน ตุ่มเนี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เป็นตัวที่โหดร้ายมากปล่อยมันไว้ก่อนไอ้เขียวๆนะอีเขียวนะปล่อยไว้เออนะครับปล่อยมันไปให้ระเบิดเราไงต้องฆ่ามันดีเออจะปล่อยมันทำไมนี่ครับตอนนี้ปักทอดไว้ดีที่สุดไว้ไม่ให้มันเกิดเพิ่มไอ้สำหรับ monster นะครับแล้วก็ มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือการไททันเกิดนะเว้ยไททันมันก็เหมือนซอมบี้อะนะครับเกิดตอนกลางคืนเนี่ยผมก็เกิดยากนิดนึงเอออะไรประมาณนี้ซึ่งมันทำร้ายเรานี่ไม่อยากจะคิดว่า <laughs> ถ้าเราไม่ใส่เกราะเนี่ยผมก็น่าจะบินมันแรงอยู่อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนถ้ามันเกิดเกิดเพิ่มนะเว้ยเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวเปล่าไปตีนะครับซึ่งอยากจะบอกว่ามันมันโคตรจะโหดเออถ้าเราสู้สู้สู้แบบไม่มีเกราะอะไรประมาณเนี้ยดูเกราะนี่ดินะครับมันมี protection ด้วยนะครับก็เลยแบบถึกนิดนึงเว้ยที่ที่ <laughs> ที่ผมฆ่าไททันได้รัวๆก็คือนะครับเราไม่โดน damage เท่าไหร่นะฮะมาจากรองเท้าเทพเออรองเท้าโคตรมหาเทพก็เลยเออไหวอยู่โอเคอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเราไม่มีรองเท้าเนี่ยเราก็ไม่ไหวเออนะครับประมาณนี้พอแล้วเดี๋ยวตอนเช้าไปต่อบ้านเพิ่มกันนะฮะตอนนี้ก็ขอไปนอนก่อนรู้สึกว่าจะโคตรมืดมืดดึกดื่นหรือเปล่าวะมืดมืดมืดเนี่ยมืดแล้วเนาะนะครับขอนอนแล้ว <laughs> โอเคตอนนี้นะครับตอนเช้าแล้วนะฮะขอสำรวจก่อนว่าไม่มีตัวอะไรอยู่นะครับต่อไปเนี่ยผม craft เป็นนี่ก่อนนะต้อง craft ก่อนเอาเป็นประตูประตูสักสองอันนะครับรู้สึกเวอร์ชันนี้มัน craft ได้อันเดียววะโอเค <laughs> ใช่ด้วยนะครับเป็นเวอร์ชันที่เก่าเกือเออเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับก็เล่นเออรู้สึกออกออกตัวล่าสุดนี่เท่าไหร่วะประมาณสองปีที่แล้วที่มันออกมา <laughs> เนี่ยก็เออถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีอยู่นะครับสำหรับ mod นะเว้ยพวกนักพัฒนาพัฒนา mod นะครับถามว่าทำไมผมไม่เล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับก็เพราะว่ามันเล่นไม่ได้อืมไอตัวไอตัวไททันเนี่ยมันโคตรจะ bug เว้ยมัน bug ไงคือกิน ซี พี ยู แบบตุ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 บเออก็เลยมัน lag มากนะครับก็เลยมาหาเวอร์ชันที่ balance ที่สุดนะครับก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับดีที่สุดแล้วนะผมโอเคทำเอ่อเป็นพั่วมาอีกอันนึงนะพั่วพั่วนะครับก็ใช้เอ่ออันนี้อันนี้ปะถูกแล้ว <laughs> คิดว่าลืมเล่น Minecraft ไปแล้วลืมโอเคขุดดินออกก่อนพยายามเคลียร์พื้นที่ให้ก่อนถ้า part นี้ไม่เสร็จก็ต้องเป็น part หน้า <laughs> จะพยายามทำให้เสร็จนะเว้ย แล้วก็จะทำกับดักไททันนะครับไปหาวิธีมาแล้วซึ่งมันก็ได้ผลเออเดี๋ยวสอนให้ดูว่ามันโคตรจะเทพกับดักนี้ <laughs> นะแต่ก็ลองต้องรอก่อนนะเว้ยรอสร้างบ้านอะไรโอเคก่อนนะเว้ยไม่อยากข้ามขั้นนะฮะเออเดี๋ยวจะเลี้ยงไททันกันไม่มีใครเขาทำกันแต่แต่เราจะทำ <laughs> โคตรเร็วซามในการเลี้ยงไททันโอ้มันทำลายพี่น้องเราไปเยอะแยะนะครับก็นั่นแหละยังจะเอามาเลี้ยงอีกโดนเอเลนตบแน่เลยตัว โอเคขุดดีๆก่อน อ่าฮะประมาณนี้ไหนวะบ้านเรามันมันเตี้ยๆไปวะมันอยู่ติดริมน้ำเลยเนี่ย เรามีทางเอ่อที่กันไททันได้ข้างเดียวเองนะเว้ยดูดิแค่ฝั่งนั้นเนี่ยผมเพราะว่ามีน้ำเออเดี๋ยวเราค่อยเอาลาวามาลอดลาดลาดล้อมบ้านหรือว่าจะเอาเป็นแคคตัสเนี่ยผมเออมาบังไว้รอบๆบ้านเลยน่าโอเคไททันน่าจะกลัวนิดนึงไม่รู้ว่ามันกลัวอะไรเหมือนกันนะครับไททันเนี่ยกลัวเรานี่เออกลัวเราไงไททันเนี่ยอืม เดี๋ยวนะอะไรเมื่อกี้อะไรเหลืองๆดอกปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้นไม้ดอกไม้ <laughs> เริ่มหลอน โอเคตรงนี้มีฐานเนี่ยผมก็ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวขอขยายพื้นที่บ้านตรงนี้ก่อนน่าจะประมาณนี้ อืมฮึอืมฮึเดี๋ยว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 เราขยายมาตรงนี้ดีกว่านะครับน่าจะ เดี๋ยวอุดอุดไว้ก่อนเอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยว part นี้ <laughs> ขออุดข้างบนไว้ก่อนแล้วกันว่ะเออเมื่อมันไม่วันนี้ไม่เสร็จอะรู้สึกโปรเจกต์เรานี่โคตรจะใหญ่เลยครับเดี๋ยวขอเอาไอ้นี่มานะครับอุดไว้ก่อนแล้วกันนะผมแล้วก็นะครับหินไม่พอโอเคหินอยู่เหลืออยู่อะเออแล้วก็ไอ้ข้างบนเนี่ยเนี่ยครับจะเอาเป็นไม้อุดไว้ก่อนนะครับแล้วก็รอดู part หน้านะครับเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับแล้วก็ใครอยากให้ทำอะไรนะครับคอมเมนต์มานะครับในซีรีส์ Attack on Titan นะครับหรือว่าอยากให้ทำอะไรในซีรีส์อื่นนะครับอยากให้ทำ mod อื่นเนี่ยอะไรนะครับคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไปพิจารณาว่าจะทำอะไรต่อดีนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็ต้องจากลาไปก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวขอสร้างบ้านให้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันค่อยไปเนาะนะครับไปแล้วแหละ <laughs> โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายขอสร้างบ้านเสร็จก่อนแล้วกันจุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์นะเว้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ